สมองของคนเรานะคะ วันวันหนึ่งเนี่ยคิดเรื่องมากกว่า ห้าหมื่น เรื่องต่อวันค่ะ มากกว่านะคะ อาจจะถึง แปดหมื่น เรื่องเลยทีเดียว และเรื่องที่คิดส่วนมากมักจะเป็นเรื่องลบๆค่ะ ความคิดลบมันจะมากกว่าความคิดบวก เอาละค่ะ แต่วันนี้ปอจะให้เทคนิคที่มาเหนือเมฆก็คือว่าเราต้องรู้เท่าทันความคิดลบ แล้วเราก็ไม่สนใจมันค่ะ นั้นเราเลือกได้ค่ะว่าเราเลือกจะสนใจความคิดลบหรือความคิดบวก เมื่อไหร่นะคะ ที่ความคิดลบผุดขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นความกังวล ถ้ามันเป็นความกังวลเนี่ย คุณคิดให้จบ คิดให้เสร็จนะคะ แล้วก็ปล่อยมันไปนะ ถ้ามันเป็นเรื่องที่ คิดแล้วแก้ปัญหาไม่ได้ ควบคุมไม่ได้ ยิ่งต้องปล่อยค่ะ เพราะยิ่งคิดก็ยิ่งเครียด และสิ่งที่ต้องทิ้งไปอีกก็คือความคิดที่เกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นค่ะ ไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น เขาควรจะทำอย่างนั้น เขาควรจะทำอย่างนี้ นั่นยิ่งเปลืองสมองเราค่ะ อย่าให้เรื่องของคนอื่นมามีความสำคัญกับสมองของเรานะคะ หลังจากนี้ให้คิดแต่เรื่องดีๆนะคะ พอ พอเราจับสติได้ว่าเราเริ่มคิดลบแล้ว เปลี่ยนโฟกัสใหม่ ไปคิดเรื่องดีๆ หาคิดหาทำเรื่องดีๆ วันนี้เราจะพาหมาไปเดินเล่นที่ไหนดีนะ เราจะไปซื้อของเล่นอะไรให้น้องแมวดีนะ วันนี้จะชวนแฟนไปเที่ยวที่ไหน วันนี้ทำกับข้าวอะไรดี คิดหาทำในเรื่องที่มีความสุขนะคะ พอความคิดลบโผล่ขึ้นมาปุ๊บ อ่ะ เป็นสัญญาณแล้วเหมือนกับว่าเราปิดสับสวิตช์ใหม่ เป็น เป็นสัญญาณบ่งบอกให้เรารู้ว่าถึงเวลาคิดเรื่องมีความสุขได้แล้ว เปลี่ยนใหม่นะคะ โฟกัสแต่เรื่องที่มีความสุข แล้วก็เชิดใส่เรื่องที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ ทำแบบนี้ได้แล้วชีวิตเป็นวันดีๆทุกวันค่ะ